เยอรมันหนุนยิวเต็มหมัด ทำไมต้องเต็มหมัดเต็มที่เป็นอย่างไรครับ เราคงเข้าใจนะครับว่าสงครามที่มันปะทุขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมที่ตะวันออกกลาง ที่ฮามาสบุกบุกอิสราเอล วันนี้เข้าเดือนที่สอง แล้วนะครับจากตุลาพฤศจิกาธันวา ดูท่าทางอาจจะอาจจะไม่ยืดเยื้อเหมือนกับ สงครามในยูเครน แต่ ไม่จบง่ายเพราะรบกันมาเป็นพันปีแล้ว ทะเลาะกันมาเป็นพันปีแล้ว แต่ปัญหาเรื่องนี้ได้บอกให้เห็นถึง ความสัมพันธ์ทางเชื้อชาติความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ระหว่าง อิสราเอลปาเลสไตน์ และ คนในยุโรป ในเมืองไทยไม่ต้องพูดแล้วครับ ม็อบที่เชียร์ฮามาสนี่เชียร์ปาเลสไตน์ในฐานะเป็น ผู้นับถือศาสนามุสลิมนี่นะ จะมีมากที่เชียร์ยิวนี่มีน้อย แต่ถ้าเราเข้าใจภาพในเมืองไทย แค่นี้เนี่ยเราจะไม่เข้าใจโลกทั้งหมด เราก็ต้องเข้าไปดูในเรื่องราวของความสัมพันธ์ในยุโรป วันนี้ผมจะนำเรื่องราวของ ประเทศเยอรมันครับ แปลกมากที่มีการออกกฤษฎีกา ให้คนที่จะแปลงสัญชาติ เป็นเยอรมันใครที่อพยพไปอยู่ที่เยอรมัน ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเข้าเมืองโดยชอบไม่โดยชอบหรือว่าด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ วันที่ท่านจะเป็นประชาชนของคนเยอรมันโดยการแปลงสัญชาตินั้น ท่านจะต้องสาบานตน ว่าจงรักภักดีต่ออิสราเอลด้วย เอออันนี้มามาแปลกมากครับ เพราะอะไรยังไง อันนี้เป็นข่าวที่ผมเลือกสรรมา จาก Deutsche Welle Deutsche Welle นี่เป็นโทรทัศน์สำนักข่าวใหญ่ภาคภาษาอังกฤษ นะครับของเยอรมัน นะครับ Deutsch นี่คือชื่อเรียกเขาเขาไม่ได้เรียกเขาเยอรมันนะคือชาว Deutsch ปรากฏว่า เยอรมัน พาดหัวสำนักข่าวนี้นะครับ เชื่อถือได้เพราะเป็นเรื่องของเยอรมันด้วยและเอาข่าวของเยอรมันเลย ไม่ต้องเสียเวลาไปค้นข่าวมากกว่านี้ เยอรมันใช้การทูต สร้างข้อตกลงผูกพันกับ อิสราเอล ในสงครามกับฮามาส แต่ประเด็นมันมากกว่านั้นนะครับ ที่รายละเอียดเนี่ย ทำไม การสาบานตนจะต้องแสดงความจงรักภักดีต่ออิสราเอลด้วยในเมื่อคนละประเทศ นะครับ ผมเอาข่าวแปลมาให้ท่านดู ผมแปลความมานะครับโดยอาศัยจากสื่อดอยชเวลนี้ มีการโต้เถียงกันที่เยอรมันถึงความเป็นพลเมือง ที่จะต้องแสดงความภักดีต่ออิสราเอล รัฐแซกโซนีอันไฮม์ผมให้ท่านดูรัฐแซกโซนีอันไฮม์นิดหนึ่ง เพื่อเราเข้าใจการเมืองระหว่างประเทศหน่อย รัฐแซกโซนีอันไฮม์ที่ผมวงกรอบตีกรอบสี่เหลี่ยมแดงไว้เนี่ยนะครับ เป็นรัฐที่เกิดเหตุเรื่องนี้ การปกครองของเยอรมันเนี่ยเขาเป็นสหพันธรัฐ ดังนั้นในแต่ละรัฐเนี่ยเขาจะมีกฎหมายพิเศษของเขาได้ รัฐเอ่อแซกโซนีอันไฮม์นี้เป็นรัฐที่ติดกับรัฐใหญ่รัฐเมืองหลวง ที่ตั้งของกรุงเบอร์ลินนะครับ เหตุเกิดขึ้นที่รัฐแซกโซนีอันไฮม์เอ่อหากคุณจะเป็นพลเมืองของเยอรมนี คุณต้องให้คำมั่นสัญญาปฏิญาณตนว่าจะจงรักภักดีต่ออิสราเอล ความถูกต้องตามกฎหมายนี้ยังมีปัญหาแต่เกิดแล้วที่รัฐแซกโซนีอันไฮม์อย่าลืมว่าเขามีสภาใหญ่นะครับที่เรียกบุนเดนทากอันนี้เป็นสภาเล็กที่เขาจัดการฝ่ายบริหารที่รัฐนี้ทำทำถามว่าเพราะอะไร ผู้ที่ยื่นขอสัญชาติ เยอรมันในรัฐแซกโซนีอันไฮม์ทางตะวันออกและตอนกลางจะต้องประกาศสนับสนุนสิทธิในการดำรงดำรงอยู่ของอิสราเอลโดยมีผลทันทีคำมั่นสัญญานี้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่าทามาราเซเชงไม่อันนี้ผมอ่านภาษาเยอรมันไม่อาจจะไม่ถูกนะครับ ที่รัฐมนตรีมหาดไทยของรัฐนี้แจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบในกฤษฎีกาของรัฐที่ผ่านมาที่สัปดาห์ที่ผ่านมา หากไม่ปฏิบัติตามจะเป็นการปฏิเสธการแปลงสัญชาติ ให้กับชาวต่างชาติที่ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่จำเป็น ที่ได้รับสัญชาติเยอรมันภายใต้แนวปฏิบัติใหม่ ผู้สมัคร จะต้องลงนามในคำประกาศปฏิญาณตนว่ายอมรับสิทธิของอิสราเอล ในการดำรงอยู่และประณามความพยายามใดๆก็ตาม ที่มุ่งต่อต้านการดำรงอยู่ของรัฐอิสราเอล การตรวจสอบทัศนคติในการต่อต้านชาวยิว จะจะจะกระทำอย่างละเอียดถี่ถ้วนยิ่งขึ้น จะเป็นส่วนหนึ่งของการแปลงสัญชาติเขาจะตรวจสอบประวัติด้วย เอออันนี้มาแปลกนะครับ มาแปลกทีเดียว ที่ผมบอกกับท่าน เพื่อที่จะให้ท่านได้เข้าใจว่าเอ๊ะ เยอรมันมันไปเกี่ยวอะไรกันทั้งนั้น จริงๆมันมีผลทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมว่าในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย คนเยอรมันก็เกลียดยิวมาก ยิวเนี่ยเขาไม่มีสัญชาตินะเขามีมีเชื้อชาติแต่เขาไม่มีประเทศ แต่พัฒนาการมันมา สองพัน กว่าปีแล้วตั้งแต่พระเยซูนั่นแหละเป็นชาวยิวนั่นแหละ และที่มาเกิดประเทศอิสราเอลนี่เกิดหลังสงครามโลกที่สอง แล้วในสงครามโลกที่สองเนี่ย ผู้นำรัฐ ของ เยอรมันที่ก่อสงครามเนี่ยได้สังหารชาวยิวไปอย่างโหดเหี้ยม นะครับ นี่เป็นส่วนหนึ่ง มีคนตั้งข้อสังเกตว่าการที่รัฐแซกโซนีอันไฮม์ ได้วางมาตรการเช่นนี้เนี่ย เป็นอุปสรรค การกีดกันเชื้อชาติเป็นการกีดกันกีดกันเชื้อชาติเพราะว่า อิสลามทำไม่ได้เลยครับเพราะอิสลามนี่เกลียดยิว เหมือนกับที่ ตอนสงครามโลกครั้งที่สอง ที่คนเยอรมันส่วนหนึ่งเกลียดชนชาติยิว ดังนั้นคนการออกพระราชกฤษฎีกาของรัฐนี้ ทำให้ คนที่นับถือศาสนาอิสลาม หรือเป็นมุสลิมนี่ ยากแล้วจะมาแปลงสัญชาติเป็นเยอรมันนี่ยาก อันนี้อาจจะ คนคนที่นับถือศาสนาอิสลามอาจจะรู้สึกว่า ถูกกีดกันได้เหมือนกัน นะครับ แล้วปัญหานี้ก็เกิดการดีเบตกันขึ้น ใน ในประเทศเยอรมัน การแปลงสัญชาตินะครับเรื่องนี้ กฎหมายการแปลงสัญชาตินี้ได้จัดทำขึ้นในระดับ กฎหมายการแปลงสัญชาติ จัดทำขึ้นในระดับรัฐบาลกลางแต่ขึ้นอยู่กับแต่ละรัฐเขามีกฎหมายรวม ของรัฐบาลกลางเรื่องการแปลงสัญชาติ แต่รายละเอียดเนี่ย ขึ้นอยู่กับ มลรัฐต่างๆอีกสิบหกรัฐ ที่จะบังคับใช้ ขณะนี้มามาตราที่คล้ายกัน นี้ อยู่ระหว่างการพิจารณาของรัฐสภาเยอรมัน ซึ่งจะนำไปใช้ทั่วประเทศหรือไม่กำลังพิจารณา แต่เกิดขึ้นแล้วที่รัฐแซกโซนีอันไฮม์ การย้ำเพื่อ เพิ่มเติมเกี่ยวกับอิสราเอล เป็นการสนับสนุนสิทธิ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และเสรีภาพทางศาสนา เขาบอกว่าการการย้ำเรื่องอิสราเอลนี้ ไม่ได้ไปขัดแย้งกับศักดิ์ศรีและความเป็นมนุษย์และเสรีภาพทางศาสนา ซึ่งรวมถึงการเกลียดชังชาวยิวและทัศนคติต่อต้านยิว ท่านจะเห็นนะครับ มันมีคนกลุ่มหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างฮามาสเนี่ยต้องการจะทำลายเลยไม่ให้มียิวอยู่ในประเทศนี้เลย ในในในพื้นที่ดีตรงนั้น ดังนั้นอันนี้ก็เลยกลายเป็นปัญหาแล้วมันจุดชนวนวันนี้เริ่มที่เยอรมันแล้วครับ ใครจะแปลงสัญชาติจะต้องแสดงความภักดีต้องยอมรับสิทธิของยิวด้วยในการดำรงอยู่ในโลกนี้ โอ้มาอย่างนี้แหละครับ กฤษฎีกาในระดับรัฐได้มีการโต้เถียงกันในระดับรัฐบาลกลาง ได้รับการเสนอชื่อ เรื่องนี้เสนอเรื่องนี้โดยพรรคคริสเตียนเดโมแครตพรรคคริสเตียนเดโมแครตนี่เป็นพรรคฝ่ายขวา แต่เขาบอกเป็นฝ่ายขวากลาง ได้รับการอนุมัติอย่างกว้างขวางจากฝ่าย หลายฝ่ายรวมถึงผู้มีอำนาจด้วย แนวร่วมอย่างไรก็ตามแนวร่วมรัฐบาล สามพรรค ขณะนี้ ได้แสดงความกังขาต่อคำแถลงดังกล่าว ว่าจะทำอะไรได้มากเพียงใดในการต่อสู้กับความรู้สึกต่อต้านอิสราเอล พวกเขายังกังวลว่าการเคลื่อนไหวในรัฐแซกโซนีอันไฮที่ออกกฤษฎีกานี้ขึ้นมานี้ จะทำให้เกิดสถานการณ์ตึงเครียด อยู่แล้วเนี่ยอาจจะแตกมากขึ้น แน่นอนนะการออกกฎหมายอย่างนี้แต่มันเกิดขึ้นหนึ่งรัฐ ดังนั้นนี่คือลักษณะที่เราเรียกว่าสหพันธรัฐ นะครับ จะต้องผ่านรัฐบาลใหญ่แต่ว่ารัฐรัฐแซกโซนีอันไฮนี้เขาผ่านแล้ว เนื่องจากว่าเหตุการณ์ที่รัฐแซกโซนีอันไฮเนี่ย ชาวเยอรมัน ส่วนหนึ่งมีความเห็นอกเห็นใจ เป็นพวกขวาจัด รัฐนี้นะที่ผมบอกท่านนะครับ ถ้าคนเยอรมันไม่ได้รู้สึกเกลียดชังยิวเลยนี่ ก่อนในช่วงสงครามฮิตสงครามโลกครั้งที่สองนี่มันจะสร้างกระแสเกลียดชังกันขนาดนั้นได้อย่างไร แสดงว่ามีคนเยอรมันส่วนหนึ่งที่เกลียดชัง และก็อยู่ในรัฐนี้เยอะเขาบอกว่า มี เนี่ยพวกขวาจัดพยายามเคยมีเหตุการณ์ที่จะบุกเข้าไปในโบสถ์ยิวในเมืองอาเลอร์เมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ และก็มีผู้เสียชีวิต เหตุผล มันมีเขาใช้คำว่าเหตุผลแห่งรัฐ อันนี้ถูกรับรองโดย นายกรัฐมนตรี เมื่อสมัยคุณไมเคิล อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ คำว่าเหตุผลแห่งรัฐ เป็นคำกล่าวในเยอรมันซึ่งเป็นเหตุผล ที่มีลักษณะกึ่งกฎหมาย ทำให้ความมั่นคงของอิสราเอลเป็นผลประโยชน์ของชาติสำหรับเยอรมันด้วย โดยคุณอังอังเกลาไมเคิล อดีตนายกรัฐมนตรีได้เคยใช้คำนี้เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยใช้คำนี้ในการปราศัยต่อรัฐสภาอิสราเอล คำว่าเหตุผลแห่งรัฐ ที่จะเชื่อมโยงกับ อิสราเอลนี่ คุณคุณนายกรัฐมนตรีนะครับเขาเคยไปปราศัยในสภาของอิสราเอล อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่เยอรมันเกือบทั้งหมด ก็พร้อมประกาศเหตุผลแห่งรัฐ wording นี้นะครับเหตุผลแห่งรัฐ ของอิสราเอลต่อเยอรมัน นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันคือนายโอลาฟ ชอล ย้ำคำมั่นสัญญานี้ หลายครั้ง ตั้งแต่กลุ่มฮามาสโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่เจ็ดตุลา และได้ฆ่าชีวิต ผู้คนไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คน นายกปัจจุบันก็ย้ำคำนี้อีกนะครับย้ำคำว่าเหตุผลแห่งรัฐ ประชาชนเยอรมัน กำลังสงสัยมีข้อสงสัยมากว่า ตกลงประเด็นนี้เอายังไง มีการทำโพลเหมือนกันครับ มีเพียงหนึ่งในสามของผู้ตอบแบบสำรวจ โดยสถาบันวิจัยอเลนสมาร์ก เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเห็นพ้องกันว่า เยอรมนีมีความรับผิดชอบทางประวัติศาสตร์ เป็นพิเศษต่ออิสราเอล ในปฏิบัติการทำลายล้าง กลุ่มฮามาสในปัจจุบันนี้ เขาเขาอ้าง อ้างภารกิจทางประวัติศาสตร์ที่ผมเรียนกับท่านไปแล้วนะครับ ว่า เยอรมันมีบาป ที่ทำที่ มีการสังหารอิสราเอลในสงครามโลกครั้งที่สอง มีผู้ตอบแบบสอบถาม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เห็นด้วยเนี่ยนะครับ เขากล่าวว่าสนับสนุนสิทธิของอิสราเอล ในการ ดำเนินการต่อปกป้องตนเอง ขณะที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แสดงความต้องการให้อิสราเอลแสดงความยับยั้งชั่งใจไม่ได้ต่อต้านทีเดียวแต่ให้ยับยั้งชั่งใจคือไม่เห็นด้วย ผมว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องน่าสนใจนะครับที่ผมนำเรื่องราวมาเล่าให้ท่านฟัง เพื่อที่เราจะได้ทำความเข้าใจว่า เรื่องราว ที่เขาออกกฎหมายจากรัฐเซ็กโซนีอันไฮม์นี่ กำหนดให้ คนที่จะแปลงสัญชาติจะต้องแสดงความภักดีและยอมรับการดำรงอยู่ของประเทศอิสราเอลด้วย อันนี้คนไทยอาจจะเข้าใจไม่ได้นะครับ อาจจะเข้าใจยากแต่การที่เรารู้เรื่องราวต่างประเทศอย่างนี้ ก็จะทำให้เราเห็น ถึง ประวัติศาสตร์และที่สำคัญ ยังไม่ได้ถูกใช้เป็นกฎหมายทั้งเยอรมัน นะครับ ใครที่อยู่เยอรมันที่ชอบไปเยอรมันบางคนเนาะ ที่ผมต้องเอาเรื่องเยอรมันมาพูดนี่เพราะว่า ในหลวงรัชกาลที่สิบมีวังอยู่ที่เมืองตุชชิง รัฐ เมืองมิวนิก นะครับ เป็นเอ่อ เป็นรัฐทางตอนใต้นะครับ รัฐบาเยิร์น ดังนั้นเรื่องราวของเยอรมันที่ มีอะไรเป็นไปนี่ ก็เป็นสาระสำคัญเพราะมีความผูกพันกับสยามมากเหลือเกิน ครับก็ อย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับ